สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC Take Off กับศิริอาภาคำจันทร์ค่ะ คุณผู้ชมคะธุรกิจการบินกำลังฟื้นตัวอีกครั้งหลังวิกฤตโควิด -19 เริ่มคลี่คลายลงไป และมีการเดินทางระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น AEC Take Off วันนี้เรามาพูดคุยกับผู้บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียจำกัด แอร์ไลน์ที่ได้รับรางวัลสายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุดในโลกติดต่อกันถึง 12 ปี ไทยแอร์เอเชียไม่หยุดนิ่งการพัฒนามาตรฐานบริการระดับโลก ล่าสุดตั้งเป้าหมายปี 2565 ว่าจะกลับมาให้บริการผู้โดยสารได้ถึง 10.4 ล้านคน ไทยแอร์เอเชียมีกลยุทธ์อย่างไรในการ Take Off กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง เราไปพบกันในด้านในเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณสันติสุข คล่องใช้ยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าพี่ต๊อกนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากๆเลยนะคะ ที่ทางรายการ AEC Take Off ได้รับเกียรติจากพี่ต๊อกวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอชวนพี่ต๊อกพูดคุยในเรื่องของหลังวิกฤตโควิด -19 นิดนึงค่ะ เป็นโอกาสดีจริงๆมากๆ เพราะว่าเราผ่านวิกฤตมาแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยสายการบินก็มีคนเดินทางเริ่มคึกคักแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเรียนสอบถามที่ทางพี่ต๊อกว่าตอนนี้เนี่ยทางไทยแอร์เอเชียเนี่ยมีการที่จะดำเนินแผนธุรกิจยังไงในปีนี้ แล้วก็รวมถึงกลยุทธ์ในการที่จะดำเนินธุรกิจที่จะให้เติบโตต่อไปอะค่ะ
ก็จริงๆเรามีความพร้อมนะครับสิ่งที่เรามีอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ในช่วงวิกฤตก็คือความพร้อมนะครับคือเราเชื่อว่าการท่องเที่ยวยังไงก็กลับมานะครับการท่องเที่ยวไม่มีอะไรที่จะทดแทนได้นะครับการเดินทางทางธุรกิจอาจจะมีการประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆที่มาแทนได้แต่การท่องเที่ยวมันไม่เหมือนกันบรรยากาศต่างๆหิมะตกอากาศหนาวต้นซากุระเนี่ยมันต้องไปให้เห็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางยังไงมันทดแทนไม่ได้ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเราก็มีความเชื่อมั่นอยู่ตลอดว่าสุดท้ายธุรกิจจะกลับมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเตรียมตัวตลอดเวลาแม้กระทั่งช่วงวิกฤตการณ์ก็คือเรื่องของความพร้อมความพร้อมที่ว่านี้ก็คือทั้งบุคลากรแล้วก็เครื่องมือทำมาหากินของเราก็คือเครื่องบินนะครับเรายังมีเครื่องบินอยู่ครบ53ลำนะครับพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเครื่องบินก็ยังอยู่ครบหมายถึงนักบินลูกเรือต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อธุรกิจมันกลับมาการท่องเที่ยวกลับมาการเดินทางกลับมาเราก็พร้อมที่จะให้บริการเราก็จะเหนือกว่าคนอื่นนะครับบางสายการบินบางธุรกิจอาจจะเลือกในการที่จะลดคนปรับคนนะครับแต่เราเชื่อว่าอย่างที่บอกเราเชื่อว่ามันจะกลับมา แล้วการที่บุคลากรในเรื่องของการบินเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะ train ในการที่จะเอากลับมานะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเตรียมพร้อมอยู่เสมอ
ค่ะ
เรามีพนักงานเรามีเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเมื่อธุรกิจกลับมาแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินหน้านะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดที่เดินหน้าเต็มที่นะครับเราทำงานร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะจับทิศทางในเรื่องของตลาดท่องเที่ยวต่างๆที่จะเปิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะใกล้ๆบ้านเราเนี่ยประเทศที่มีนโยบายเช่นเดียวกันกับเราก็คือว่า ลดข้อจำกัดในการเดินทางเข้าประเทศในการเดินทางระหว่างกันเนี่ยเราก็เชื่อมเราก็เปิดเที่ยวบินทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงานร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตลอด ปีนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะมีผู้โดยสาร มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศเราเนี่ยประมาณสัก 7-10 ล้านคนนะครับหมายถึงว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยต้องมี นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเดือนหนึ่งมากกว่า 1 ล้านคนนะครับซึ่งเราก็พร้อมนะครับการเดินทางท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยมันต้องมีสายการบินที่เชื่อมมานะครับและสายการบินที่พร้อมก็จะได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เรามีที่เรายืนยันว่าเราเดินหน้าได้เต็มที่ก็คือความพร้อมของบุคลากรและก็เครื่องบินครับ
แล้วเรื่องของการที่จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการที่เราจะนอกจากเตรียมความพร้อมแล้วกลยุทธ์ของการดำเนินธุรกิจของเราคืออะไรคะ
ครับก็ผมคิดว่าประสบการณ์ของเรานะครับโดยเฉพาะในเรื่อง pandemic หรือเรื่องวิกฤตการณ์เรื่องของการระบาดของโควิดเนี่ยสอนเราหลายอย่างนะครับทำให้เรารู้ว่าถ้าเรารักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงตลอดเวลาเนี่ยโอกาสที่เราจะป่วยหรือจะอะไรเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำและเราทำมาตลอดก็คือการที่จะรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงหมายถึงว่าการที่จะควบคุม ประสิทธิภาพในการทำงานของบริษัทนะครับการควบคุมต้นทุนการพัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำต่อเนื่องมาตลอดเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเราจะต้องเติบโตต่อไปสิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญหนึ่งก็คือประสิทธิภาพ efficiency นะครับสองก็คือคนนะครับสังเกตได้ว่าที่วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่นี่นั่นก็คือนี่คือ Air Asia Academy นั่นคือศูนย์ที่จะฝึกคนของเราเพราะเราเห็นว่าสุดท้ายบุคลากรของบริษัท จะต้องมีความรู้มีความสามารถเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องพัฒนาเพราะนั้นเราจึงสร้างศูนย์นี้ขึ้นมานะครับ จุดประสงค์แรกก็คือเพื่อพัฒนา บุคลากรของเราเองแต่ขณะเดียวกันเมื่อเราพัฒนาบุคลากรของเราเราก็ยังสามารถที่จะเผื่อแผ่ไอ้องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ทำงานร่วมกับเราได้ด้วยใช้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการที่จะประชาสัมพันธ์ในการที่จะ สื่อสาร concept วิธีการทำงานของแอร์เอเชียให้กับคนส่วนใหญ่ได้เข้าใจนะครับและเมื่อความเข้าใจก็จะมีความผูกพันกัน สุดท้ายก็จะเป็นผลดีต่อแบรนด์ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าถ้าการจะพัฒนาธุรกิจต่อไปในอนาคตประสิทธิภาพต้องมีนะครับการควบคุมต้นทุนของเรานะครับเราเป็นสายการบินที่มีต้นทุนที่ต่ำที่สุด ในตลาดนะครับบุคลากรของเรามีคุณภาพ มีวัฒนธรรมที่ดี มีความรู้ความเข้าใจ มีความสามารถในสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำพาไทยแอร์เอเชียที่จะ ทำธุรกิจต่อเนื่องไปในอนาคตครับ
ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วทั้งหมดที่กล่าวมารู้สึกว่าพี่ต๊อกจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับคนมากๆก็คือคนบุคลากรของเราเนี่ยก็เหมือนเป็น
ครับ
asset ที่สำคัญเลยทีเดียวที่จะเป็นกลยุทธ์หลักในการที่จะทำให้ทางไทยแอร์เอเชียเนี่ยเหมือนกับชนะคู่แข่งไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับด้วยวิกฤตการณ์ที่ผ่านมาก็ด้วยบุคคลนี่แหละครับที่เราทำให้เราผ่านมาได้นะครับหลายๆ ครั้งหลายๆ โอกาสเราได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับพนักงาน ทุกคนก็ให้ความร่วมมือลดค่าใช้จ่ายของบริษัท ลดค่าใช้จ่ายของส่วนตัวนะครับเพื่อทำให้เรา ยังอยู่ทุกวันนี้ได้แล้วผ่านวิกฤตมาได้ ด้วยความร่วมมือของพนักงานทุกคนด้วยสปิริตด้วย วิธีคิดด้วยความรักในองค์กรความผูกพันในองค์กร เพราะนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับบุคลากรค่อนข้างมากครับ
ก็ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันก็ได้สัมผัสอยู่เหมือนกันค่ะว่าเขาทั้ง
ครับ
culture แล้วก็เหมือนกับ attitude ของพนักงานนี่ก็ค่อนข้างเป็นคนที่
ครับ ครับ
สนุกสนานเป็นกันเองแล้วก็ สามารถที่จะนำพาไทยแอร์เอเชียไปด้วยกัน
ครับครับสิ่งครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับมันเกิดจากการที่เรา
ค่ะ
สร้างมันขึ้นมานะครับหมายถึงว่าสร้างนี่หมายถึงว่าเราพัฒนาเรากำหนด culture หรือวิธีการทำงานหรือวัฒนธรรมองค์กร แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็หาคนที่เหมาะกันนะครับพอคนเข้ามาแล้วก็จะ พัฒนาร่วมกับเราไปกับองค์กรไปนะครับด้วยวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง
ค่ะทีนี้ พอมาถึงจุดที่สำคัญไทยแอร์เอเชียมีกลยุทธ์ในการที่ไปเจาะธุรกิจในอาเซียนยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเราเป็นสายการบินอาเซียนนะครับเราเป็นอาเซียน airline เลยนะครับต้นกำเนิดก็มาจากที่ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็มี สายการบินที่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยอยู่ในหลายๆประเทศในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ อินโดนีเซียนะครับเราก็มีแอร์เอเชียอินโดนีเซียแอร์เอเชียฟิลิปปินส์ในอนาคตก็น่าจะมีสายการบินในเครือเพิ่มขึ้นอีกนะครับในหลายๆประเทศเพราะฉะนั้น เราเกิดที่นี่เราโตที่นี่นะครับแล้วเราก็ทำมาหากินอยู่ในอาเซียนเพราะฉะนั้นเรามีความรู้ความเข้าใจในตลาดอาเซียนค่อนข้างดีนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนไปเรามีสายการบินอยู่ในหลายๆประเทศนะครับเพราะฉะนั้น connectivity หรือการเชื่อมโยงกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผู้โดยสารสามารถที่จะเดินทางจากประเทศมาเลเซียมาประเทศไทยต่อสายการบินภายในประเทศมาจากกัวลาลัมเปอร์เข้ามาที่กรุงเทพกรุงเทพต่อไปเชียงใหม่ เชียงใหม่กลับไปที่กัวลาลัมเปอร์กัวลาลัมเปอร์ไปที่อินโดนีเซีย อินโดนีเซียไปฟิลิปปินส์คือการเชื่อมโยงเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความสะดวก สบายสำหรับผู้โดยสารนะครับแล้วก็เกิด ธุรกิจที่แข็งแรงนะครับโมเดลธุรกิจที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทั้งขนส่งผู้โดยสาร แล้วก็ขนส่ง cargo ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์หรือ วัสดุภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถที่จะขนผ่านทางเรื่องของ cargo เรื่องของอะไรต่างๆ ได้ เพราะว่าด้วย network ที่มันเชื่อมโยงกันนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ความเข้าใจ connectivity หรือว่าความเชื่อมโยงกันภายในอาเซียนเนี่ยแอร์เอเชียถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไว้ใจได้ว่าตลาดอาเซียนเนี่ยแอร์เอเชียเข้าใจดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตลาดที่สำคัญด้วยนะครับด้วยภูมิประเทศซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับด้วยคนซึ่งมีความคิดความอ่านคล้ายๆกัน วัฒนธรรมคล้ายๆกันนะครับนโยบายภายในอาเซียนก็เป็น หนึ่งเดียวกันนะครับอย่างตัวอย่างง่ายๆเลยคือเรื่องการเปิดประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเริ่มที่จะเปิดประเทศกันเนี่ย ประเทศในอาเซียนเนี่ยก็จะเปิดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอาเซียนเป็นตลาดที่สำคัญของแอร์เอเชียและเราก็มีความรู้ความเข้าใจตลาดนี้ค่อนข้างดีครับ
ก็เท่ากับว่าพี่ต๊อกคือยืนยันเลยว่าแอร์เอเชียเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเลยในขณะนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วพี่ต๊อกมองว่าตลาดอาเซียนเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ความท้าทายแค่ไหนสำหรับไทยแอร์เอเชียคะถึงแม้เราจะเป็นเบอร์หนึ่ง ในอนาคตข้างหน้ามันก็น่าจะยังมีความท้าทายอีกมากอยู่เหมือนกันพี่ต๊อกมองตลาดนี้ยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ บางเมืองเนี่ยอย่างทุลบินไปพนมเปญเนี่ย มันอาจจะเร็วกว่าบินไปภูเก็ตด้วยซ้ำนะครับมัน1 ชั่วโมงกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับก็คือว่ามันเหมือนเป็นภูมิภาคเดียวกันนะครับการเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่มาก นะครับขณะเดียวกันเนี่ยตลาดในอาเซียนก็ยังมีเมือง รองอีกหลายเมืองที่เราคิดว่าน่าจะเปิดพัฒนาธุรกิจได้นะครับหลายๆเมืองในเวียดนามเราก็ยังมีโอกาสที่จะบินไปได้นะครับในพนมเปญในพม่าในลาวในสปป.ลาวก็ยังมีหลายเมืองที่น่าจะเชื่อมโยงกันได้นะครับเราเป็นสายการบินแรกๆที่เริ่มเปิดตลาดรองๆมานะครับอย่างมันเดเลที่พม่าเนี่ย ไทยแอร์เอเชียเองก็เป็นคนบินเจ้าแรกนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเมืองที่สำคัญนะครับในทางฝั่งโน้นที่มีนักท่องเที่ยวไปมาหาสู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูว่าตลาดท่องเที่ยวกลับมาเราจะเห็นคนเดินทางไปยุโรปไปอะไรต่างๆแต่จริงๆอย่าลืมไปว่ามีคนที่เดินทางเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมที่ไปศึกษาวัฒนธรรมไปดู ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆก็มีเยอะก็มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งตลาดในอาเซียนเหมาะนะครับอย่างเช่นการเดินทางไปประเทศกัมพูชาเพื่อไปดูนครวัดนะครับทางสปป.ลาวเองก็มีวัฒนธรรมอะไรที่ใกล้เคียงกับเรานะครับหลายๆอย่างเนี่ยทำให้การเดินทางไปมาสู่เวียดนามก็เป็นตลาดซึ่งสำคัญนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปมาหาสู่ธุรกิจที่เกิดขึ้นในย่านนี้เรามีการไปลงทุนใน เวียดนามเรามีนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในพม่าไปลงทุนในกัมพูชาในลาวเหล่านี้ก็ต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กันเพราะฉะนั้นตลาดอาเซียนเป็นตลาดที่สำคัญนะครับแล้วก็มีศักยภาพค่อนข้างสูงยังมีโอกาสที่จะพัฒนาได้อีกยังมีเมืองรองๆมีเมืองย่อยๆที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้อีกนะครับแต่ขณะเดียวกันอย่างที่คุณกรเรียนนะครับเรื่องของการแข่งขันนะครับแน่นอนว่าก็มีสายการบินที่แข่งขันอยู่ในตลาดนี้ค่อนข้างมากนะครับแต่เราก็ยังเชื่อมั่นว่าด้วยความที่เราเป็นสายการบินอาเซียนแล้วก็มีเครือข่ายที่ครอบคลุมนะครับเกือบทุกประเทศในอาเซียนเราก็มั่นใจว่าในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราน่าจะสู้ได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของ cost ที่ค่อนข้างจะถูกนะครับค่อนข้างที่จะต่ำกว่าคนอื่นด้วย branding นะครับด้วยศักยภาพของเราในเรื่องของเครือข่ายก็คิดว่าน่าจะแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับในตลาดอาเซียน
รวมถึงรางวัลต่างๆที่เราได้รับการันตีบริการของเราด้วยนะคะที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้เป็นอย่างดี
ครับ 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 ครับ
ค่ะพอพูดถึงการที่เราสามารถแข่งขันได้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของแบรนด์ค่ะพี่ต๊อก
ครับครับ
ไทยแอร์เอเชียเนี่ยเป็นเหมือนกับ Top of Mind Brand ของหลายๆคนนะคะ
ครับ ครับ
อยากจะสอบถามพี่ต๊อกว่าไทยแอร์เอเชียมีจุดแข็งอะไรที่ทำให้ไทยแอร์เอเชียประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วก็เป็น Top of Mind Brand นะคะ
ครับเรื่องของการพัฒนาแบรนด์เนี่ยนะครับ ในช่วงแรกทุกคนก็จะเข้าใจว่าเมื่อสายการบินราคาประหยัดมาโดยเฉพาะไทยแอร์เอเชียเนี่ยเราก็ชูเรื่องของราคาประหยัดมาก่อนนะครับก็คือว่าราคาถูกนะครับไปสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปมาหาสู่เดินทางได้ในราคาที่จับต้องได้นะครับ เป็นสโลแกนที่ว่าใครๆก็บินได้ถ้ายังจำได้นะครับหมายถึงว่า มันการเดินทางมันไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะครับเราก็เปิด liberate เราเรียกว่า liberate หรือว่าเปิดเสรีในเรื่องของการเดินทางว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีสตางค์มากในการที่จะเดินทาง คุณมีสตางค์พอสมควรก็สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวทางอากาศได้นะครับจากนั้นแบรนด์มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับมาถึงจุดหนึ่งเราก็คิดว่า เราจะต้องปรับตัวเองนะครับเนื่องจากว่ามีคู่แข่งมีอะไรต่างๆมากขึ้นเนี่ย การราคาถูกอย่างเดียวบางครั้งไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับเราจึงปรับมาให้บริการในเรื่องของคุณภาพของการให้บริการมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรงต่อเวลานะครับหมายถึงเรื่องของคุณภาพการให้บริการคุณภาพการเดินทางเนี่ยเราเชื่อว่านอกจากราคาประหยัดแล้วถ้าคุณได้บริการที่ดีถ้าคุณได้การเดินทางที่ตรงต่อเวลานะครับซึ่งเราคิดว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญถ้าเราจะต้องไปทำธุระไปทำอะไรต่างๆการนัดหมายการเดินทางต่างๆเนี่ยการตรงต่อเวลาเป็นคุณภาพของการเดินทางที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะบอกผู้โดยสารว่าการเดินทางกับ Air Asia ไม่ใช่ราคาประหยัดอย่างเดียวแต่มันคือ value for money หรือคุ้มนะครับบินคุ้มคุณภาพครบมันก็จะพัฒนาจากใครๆก็บินได้มาเป็นบินคุ้มคุณภาพครบหมายถึงว่า
ที่จะจ่าย
คุณได้ทุกอย่างที่คุณจ่ายเงินไปนะครับนอกเหนือจากราคาที่ถูกการเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจาก A ไป B แต่มีคุณภาพในการเดินทางด้วยมีประสบการณ์ที่ดีในการเดินทาง ไม่ต้องไปนั่งรอเที่ยวบินเลื่อนแล้วเลื่อนอีกสุดท้ายยกเลิก
ค่ะ
ต้องกลับบ้านสุดท้ายยกเลิกติดค้างอยู่ที่โน่นนะครับการเดินทางตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก เรานัดใครไว้เราต้องไปประชุมต้องให้ตรงนะครับเรานัดเรือจะไปต่อเกาะไป ถ้าเกิดเราพลาดเรือเราก็เดินทางไม่ได้เพราะเราคิดว่าคุณภาพของการ เดินทางเป็นเรื่องสำคัญนะครับพอๆกับราคาที่เราคุณต้องจ่ายไปคุณจ่ายราคาถูกแต่ว่าไม่ได้คุณภาพก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สองสิ่งนี้มารวมกัน ก็กลายเป็นเรื่องของคุณภาพของการให้บริการซึ่งในราคาที่ประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นก็branding ต่างๆนี่เราก็มี
การสั่งสม
สื่อการตลาดต่างๆ ที่สื่อสารออกมา แต่แน่นอนการโฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่ถ้าผู้โดยสารมาใช้บริการจริง ๆ แล้วไม่ได้พบกับสิ่งที่เราสัญญาไว้ มันก็ไม่ถูกอีก เพราะฉะนั้นคุณภาพใน operation คุณภาพในเรื่องของการจัดการก็พัฒนาตามไปด้วย เราถึงจะสื่อสารได้ เราก็บอกกับทุกคนว่าถ้าเราสัญญากับ ผู้โดยสารไว้แล้วว่าเราจะให้บริการที่มีคุณภาพ และตรงต่อเวลา นั่นหมายถึงว่าการจัดการต่างๆ operation การดำเนินการต่างๆ การจัดการเรื่องเครื่อง การ ปิดประตู การขนของ การอะไรต่างๆ การเอาเครื่องโดยสารขึ้นเครื่องลงเครื่อง ทุกอย่างจะต้องตรงเวลานะครับ จะต้องทำให้ได้ตามที่เราสัญญากับผู้โดยสารไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพัฒนาทั้งในเรื่องของการตลาดในเรื่องของแบรนด์ ขณะเดียวกันภายในองค์กรเองในเรื่องของ operation เราก็มีพัฒนาตามกันไปด้วย เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องไปพร้อม ๆ กัน สัญญาแล้วเราต้องส่งมอบสิ่งที่เราสัญญาไว้ให้ได้
Commitment เสร็จปุ๊บก็ต้อง deliver ให้ได้
ต้อง deliver ใช่ครับใช่ครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคุณภาพของการให้บริการ ซึ่งทุกคนในองค์กรก็จะยึดหลักยึด จุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็คือให้บริการที่มีคุณภาพกับผู้โดยสาร ครับนั่นก็คือมันก็ส่งผลกลับไปผู้โดยสารมาได้รับการบริการแล้วพอใจ มันก็จะ branding ของเรา ความรักความชื่นชม ความศรัทธา loyalty ความซื่อสัตย์ต่อแบรนด์ก็จะมีสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
เรามีการเช็คอยู่บ่อยๆไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเหมือนกับแบบโอเคเรา commit แบบนี้จะ deliver แบบนี้แล้วเหมือนกับแบบทุกทุกปีหรือทุก6เดือนอะไรอย่างงี้มาดูอีกทีนึงว่าเราสามารถ deliver ได้ตามนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ มีครับเรามีการ survey ทุก 6 เดือนในเรื่องของการให้บริการนะครับ เรามี questionnaire เรามีการสอบถามผู้โดยสารตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีหน่วยงานที่จะประเมินออกมาให้เราดูว่าในเรื่องของคุณภาพในการให้บริการแต่ละด้าน ไม่ว่าตั้งแต่จองตั๋วเช็คอินนะครับการบริการในเครื่องบิน หลังจากลงจากเครื่องบินแล้วการกระเป๋า การบริการการบริหารในเรื่องการจัดการเรื่องกระเป๋าเป็นอย่างไรนะครับเราสอบถามทุกขั้นตอนทุกสถานี ทุก station ทุกจุดหมายนะครับแล้วก็ได้ผลออกมาตรงไหนที่มีเริ่มที่จะมีปัญหาเราก็เข้าไปแก้เราก็เข้าไปดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นมีการ เช็คและมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับรวมทั้งการถามความพึงพอใจผู้โดยสารรวมนะครับหรือเราเรียกว่า Net Promoting Score NPS เนี่ยนะครับก็คือว่าคุณจะแนะนำให้เพื่อนคุณมาใช้บริการนี้ไหมเนี่ยก็มีการเช็คอยู่ตลอดเวลาซึ่งผลที่ออกมาก็ค่อนข้างดีนะครับผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็มีความรักความชื่นชมใน Air Asia นะครับในแง่ของการให้บริการแล้วก็ยินดีที่จะแนะนำให้คนอื่นมาใช้นะครับก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกบ้างนะครับบางครั้งในเรื่องของความไม่เข้าใจในเรื่องของการให้บริการความไม่เข้าใจในเรื่องของอัตราการเก็บค่าบริการต่างๆนะครับ ก็ต้องให้ความรู้กันไปก็ต้อง educate กันไปนะครับเราก็บอกว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าคุณจะใช้อะไรคุณต้องจ่ายเงินเพิ่มอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปเช้าเย็นกลับก็ไม่ต้องมีกระเป๋าก็ไม่ต้องจ่ายค่ากระเป๋าแต่ถ้าต้องเดินทางไปค้างคืน1วันอาจจะกระเป๋า10กิโลก็จ่ายแค่10กิโลไปค้าง2วันต้องใช้เสื้อผ้ามากขึ้นนะครับหรือคุณผู้หญิงอาจจะต้องมีเครื่องประทินโฉมเครื่องแต่งหน้ามากขึ้น
เครื่องไดผม
ก็ 30กิโลก็ต้องจ่าย30กิโลกับพี่ผู้ชายที่ไปไม่ต้องมีอะไรเลยก็จ่าย10กิโลมันก็เป็นความยุติธรรมเหล่านี้ก็ต้องค่อยๆอธิบายให้กับผู้โดยสารซึ่งส่วนใหญ่ก็ถึงมาถึงตรงนี้ก็เข้าใจมากขึ้นแล้วครับ นั้นก็โดยรวมก็คือว่า ผู้โดยสารก็ยังพึงพอใจในการให้บริการจากการที่เราทำสำรวจอยู่ตลอดเวลา
ในช่วงท้ายนี้ค่ะพี่ต๊อกมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับครับ
ก็อยากที่จะ สอบถามพี่ต๊อกในเรื่องของการที่จะรับมือกับวิกฤตในอนาคตค่ะ
ครับ ครับ
ก็เท่าที่ผ่านมาก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ต๊อกอยากรู้ว่าพี่ต๊อกเนี่ยจะมีแนวคิดยังไงบ้างว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราต้องเจอวิกฤตในลักษณะนี้หรือว่าเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับครับ ครับ ครับ
ที่เราคาดการณ์ไม่ได้พี่ต๊อกคิดว่าทางไทยแอร์เอเชียเนี่ยจะคิดว่าจะมีหลักการในการที่จะรับมือกับความท้าทายหรือวิกฤตในอนาคตยังไงได้บ้างคะ
ครับ ครับ ผมก็คงจะมาถึงช่วงท้ายก็คงต้องจบเหมือนตอนเริ่มต้นนะครับก็คือว่าเราคงต้องเตรียมความพร้อมเรามีความพร้อมอยู่เสมอนะครับสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของ efficiency หรือเรื่องของประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุนเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นสายการบินราคาประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต้นทุนการบริหารจัดการเป็นเรื่องสำคัญและทุกคนในองค์กรเนี่ย ได้เรียนรู้เรื่องของการจัดการบริหารความมีประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุนมาตั้งแต่วันแรกที่มาทำงานด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่วันแรกนั้นเราก็ยังคงต้องรักษาประสิทธิภาพในการทำงานนี้ต่อไปเพราะเราเชื่อว่าประสิทธิภาพในการทำงานนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราผ่านเรื่องต่างๆไปได้ถ้าเรามีต้นทุนที่ต่ำทุกคนรู้จักว่าจะต้องมีประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างไร ก็จะเริ่มเกิดที่จะเราเรียกสิ่งที่เราเรียกว่า flexibility หรือความยืดหยุ่นนะครับว่าถ้าเรามีประสิทธิภาพเราสามารถที่จะ scale up ได้ทำตัวให้ใหญ่โตขึ้นได้เมื่อสถานการณ์มานะครับขยายฝูงบินได้ขณะเดียวกันเมื่อในช่วงเวลาที่ demand มันหดลงเราก็สามารถทำตัวให้เล็กลงได้เพราะว่าประสิทธิภาพในการทำงานจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้เราในการทำงานจัดการเรื่องต่างๆนะครับสิ่งที่2ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับที่ผมเรียนว่าทุกคนมีความรู้ความเข้าใจแล้วอยู่ด้วยกันแบบ ครอบครัวมีความเข้าอกเข้าใจกันทุกคนมุ่งหวังในจุดเดียวกันก็คือความสำเร็จของบริษัทนะครับความสำเร็จของบริษัทก็คือความสำเร็จของทุกคนเรามีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนกันในเมื่อสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้สองสิ่งเหล่านี้ประกอบกันผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตต่างๆในอนาคตไปได้ถ้ามันจะเกิดขึ้นอีกอย่างบทเรียนที่เราเคยผ่านมาเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้แหละในการที่จะผ่าน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานวัฒนธรรมองค์กรความรู้ความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจกันระหว่างพนักงานเราก็จะผ่านได้ทุกอุปสรรคครับ
ก็เท่ากับว่าข้างในแข็งแกร่งไม่ว่าจะมีเพศภัยอะไรใดๆเข้ามาก็จะทำอะไร
ครับ ครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงมันก็ไม่ต้องกลัวนะครับติดแป๊บเดียวเราก็อาจจะหายได้
ค่ะ ค่ะ เหมือนโรคโควิดเลย
ใช่ไหมครับเหมือนโควิดเลยใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรามีภูมิคุ้มกันอะไรก็เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
ถ้าเจอก็อาจจะแค่เบาๆนิดหน่อยแล้วก็หายแล้วก็กลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิม
นิดหน่อยนิดหน่อย ครับครับ พร้อมที่จะเดินได้เร็ววิ่งได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับถ้าร่างกายแข็งแรงเราผ่านวิกฤตมาแล้วเราอาจจะวิ่งได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับคนอื่นที่ไม่พร้อมก็อาจจะต้องพักฟื้นไปอีกสัก 2-3 ปีนะครับเราอาจจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นหวังว่าเช่นนั้น
ขออีกนิดนึงนะคะพี่ต๊อกอยากให้พี่ต๊อกให้กำลังใจผู้ประกอบการที่เขาก็อาจจะกำลังแบบเผชิญ
ครับ ครับ
ปัญหาอยู่ในตอนนี้ด้วยอะค่ะ
คือยังไงการท่องเที่ยวก็ต้องกลับมาไม่มีอะไรที่ทดแทนการท่องเที่ยวได้นะครับธุรกิจโดยรวมถ้ากลไกหลายๆกลไกโดยเฉพาะในภาคของการท่องเที่ยวขยับธุรกิจโดยรวมก็จะดีขึ้นอย่างที่เราเห็นเนี่ยก่อนหน้านี้2 ปีที่ผ่านมาเราเห็นบ้านเมืองมันค่อนข้างเงียบเวลาเราขับรถผ่านประตูน้ำตรงแพลตินัมก็เงียบปิดสมดพอเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามามันก็เริ่มมีความคึกคักตรงนั้นก็เริ่มเปิดไฟตรงนี้ก็ธุรกิจก็เริ่มกลับมาเราจะเห็นว่าเมื่อฟันเฟืองมันหมุนนะครับโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศเรานะครับซึ่งเป็นฟันเฟืองที่สำคัญเนี่ยพอมันเริ่มหมุนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเริ่มกลับมาก็ขอให้อดทนนะครับแล้วก็พยายามหาโอกาสนะครับแล้วก็ใจสู้ไว้นะครับเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียมจิตใจให้พร้อมผมเชื่อว่าเราจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ด้วยกันครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจดีๆจากทางพี่ต๊อกนะคะสันติสุข
ครับ ครับ ครับ
คล่องชัยยานะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับแรงกระแทกเยอะมากๆหนึ่งคนนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
เติบโตอย่างแข็งแรงแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนได้นะคะนี้ก็ทาง
ได้ครับ
AEC Take Off ก็ขอบพระคุณพี่ต๊อกมากๆนะคะแล้วก็หวังว่าทางไทยแอร์เอเชียเนี่ยจะสามารถสยายปีกไป
ครับ
ได้มากๆนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วด้วยนะคะค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีครับยินดีมากเลยครับ
ก็ขอให้ เติบโตต่อไปค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เช่นเดียวครับขอบพระคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือข้อคิดดีๆนะคะ จากคุณสันติสุข คล่องใช้ยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดค่ะ และก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดข่าวสารดีๆ อย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดตามเราได้จากทางโซเชียลมีเดียของทาง AEC Connect ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Official YouTube Facebook นะคะ ก็สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในครั้งหน้านะคะ ทางรายการ AEC Take Off จะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารชั้นนำชั้นแนวหน้าจากบริษัทไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามรายการ AEC Take Off นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ